มีเงินแค่ หนึ่งหมื่น สองหมื่น บาทเนี่ยอยากได้ที่ดินไว้ปลูกบ้านเนี่ยสามารถซื้อได้ไหมครับจากกรมบังคับคดีนะครับคำตอบก็คือว่าได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ก็ให้เข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ากรมบังคับคดีนะครับแล้วก็เข้าไป นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับให้หาคำว่าค้นหาทรัพย์ประกาศขายทอดตลาด จากนั้นนะครับใส่จังหวัดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับช่วงราคาที่สูงสุดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ สองหมื่น นะครับจากนั้นก็เลื่อนขึ้นมานะครับผมใส่ตัวเลขตรงนี้ให้มันตรงนะครับ กดค้นหา นี่นะครับอพอได้มาแล้วนะครับเราก็จะเห็นนี่ครับทรัพย์นี่ครับเริ่มตั้งแต่เนี่ย เจ็ดพัน หกพัน หมื่นแปด หมื่นเก้า นะครับผมเดี๋ยวมาดูทรัพย์นี้แล้วก็ทรัพย์นี้ครับนี่นะครับทรัพย์นี้นะครับก็มาดูกันนะครับ พื้นที่เจ็ดสิบห้าตารางวามาที่ค้นรูปแปลงนะครับ ก็ใส่จังหวัดนะครับผม อำเภอแล้วก็เลขที่โฉนดกดค้นหา เนี่ยครับก็จะอยู่ตรงนี้ เบื้องต้นที่ดูนะครับผมอันนี้น่าจะติดกับทางสาธารณประโยชน์นะครับเรามากดที่ปุ่มไข่ปลาด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มาตรง Street View ก็สามารถเห็น แปลงที่ดินเบื้องต้นนะครับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับผมแต่เบื้องต้นต้องไปเช็คที่ดินหน้าแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกแปลงนะครับผมเนื้อที่หนึ่งงานนะครับผมจะเริ่มประมูลวันที่สิบแปดเดือนห้าก็ไปดูค้นรูปแปลงนะครับก็กรอกข้อมูลนะครับผมที่ต้องกรอก กดค้นหา นี่ครับ สังเกตดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ดินในชุมชนนะครับผมแล้วก็จะมีทางสาธารณประโยชน์เข้าไปนะครับผม แล้วก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลไปดูกดจากค่าพิกัดแปลงนะครับ อ่าก็มีพิกัดเราสามารถเดินทางไปได้เลยนะครับ
นี่แหละครับถ้าหากว่าพวกเราทำตามขั้นตอนตามที่ผมพาทำเมื่อกี้นี้นะครับผมก็จะสามารถค้นหาทรัพย์นะครับในราคาที่แบบหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นได้เลยนะครับผมแล้วมันมีเยอะมากเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับผมตรวจสอบพิกัด ที่ดินนะครับผมแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเป็นที่ดินตาบอดหรือเปล่านะครับผมไม่งั้นก็ จะมีปัญหานะครับถ้าหากว่าเราได้ที่ตาบอดมาก็จะไม่มีทางเข้าออกนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้